โอเคครับเดี๋ยวมาดูโซนนก สีขาวครับอันนี้กี่กุกครับ
ตัวไหนฮะ
สองตัวเนี่ย
ตัวนี้เป็นนกขลมเหมือนว่า น่าจะเป็นกุกเดียวเพราะว่ามัน
ตัวเนี้ยนะครับ
ส่วนมากมันจะเรียกตลอดไม่ค่อย
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นเรียกซะส่วนใหญ่
เรี ยกมากกว่า
โอ้
ส่วนมากนานๆแล้วลงกุกที
ครับแล้วก็ส่วนตัวนู้นก็
ใช่เหมือนกันขาวขาวครีม
ขาวเหมือนกันนะ ขาวครีมแต่ว่าก็ไม่ค่อย
ขาวออกครีม
นั่นแต่ก็ถือว่าขาวเลยครับ
ขาวขาว
ถือว่าขาวล้วนแหละไม่มีติ
สวยอยู่ ใช่ สวยตัวนี้ก็สวย
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ขันเก่ง
ตัวเนี้ยนะครับ
ใช่ ตัวนี้สวย
ครับนี่เป็นส่วนสีขาวครับเอาสีขาวเอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ก็คืออาจารย์ยศแกบอกว่าเปิด เอาเป็นคู่เลยแหละ
ใช่
เอาเป็นคู่เลยคู่เนี้ย 1,600
ครับ
เอานี่ครับขาวตัวเนี้ยตัวผู้แน่นอน
ตัวผู้ใช่
ตัวนี้นะครับเนาะตัวผู้แน่นอนส่วนตัวนี้นะ
ครับใช่
ตัวนี้เนี่ยไม่มั่นใจแต่ว่าร้องดีเรียกดีแต่ผมดูลักษณะคล้ายๆตัวเมีย
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ
แล้วตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ดี
ตัวใหญ่ครับเนี่ย
ทรงสวย
นะครับ เดี๋ยวพาดูเดี๋ยวดูตัวผู้หน่อย เนี่ยครับ โอ้มันจะโอ้ ขามันจะไอ้นี่หน่อยนึงมั้งเนาะขาอีกข้างนึงใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
นิดเดียวครับ โอ้แต่สวยครับ
สวยสวย
ตัวนี้เลยกี่กุกพี่
ตัวนี้
จำได้ไหม
น่าจะเป็นกุกเดียว
น่าจะเป็นกุกเดียวเหมือนกันเนาะ
ครับ
ถ้าร้องดีก็ตัวนี้
ตัวนี้ร้องดี
โอ้
กลางคืนเปิดไฟมันก็เรียก ขั้นเหมือนนกขลมอ่ะ ออกไปขลมขลม
โอเคครับก็คือ 1,600สองคู่นี้นะครับส่วนมาเดี๋ยวมีอีกข้างหน้าตรงนี้ครับ
ใช่ ครับ
ตัวนี้ตัวผู้เมียครับ
ตัวนี้ตัวผู้
เอาเลยครับ
ครับ
ราคาครับตัวนี้
ตัวนี้ว่ามันจะไม่เปิดนะว่าจะไว้เห็นสวย
ยังไม่ได้ปล่อยนะครับโอเคครับผ่านเดี๋ยว
นกชุดเก่า
ครับผม
อันนี้เกล็ดแก้ว
อันนี้เกล็ดแก้ว
แมวมันกวน
โอ
นี่ก็ลูกป่าเหมือนกัน
้ นี่นกป่านะครับ
ป่า นี่ก็ลูกป่าเหมือนกัน
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้นกขลมลูกยังไม่แยกเลยแม่ฟักอีกละ
เนี่ยนะครับ
ครับพ่อขลม พ่อขลมแต่แม่ไม่ค่อยขลมเท่าไห้ร่
โอ อย่างลูกนี่ชุดอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่จังครับ
ตัวใหญ่เนี่ยตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ ก็ยังไม่ตีกันยังไม่ทันตี
เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยคู่เนี้ย
คู่นี้
คู่ลูกนี่นะ
ตัว200ได้
โอเคครับนี่คู่นี้ตัวละ200ครับ แต่เป็นนกคารมนะ
นกกระลม
โอ้เดี๋ยวผมเก็บเข้าดีกว่าเข้าค่ายดีกว่าเอาไว้ทำนกต่อ
พ่อมันคลมแต่ว่าแม่ไม่คลมจัด
เอ้าปากมันโดนอะไรไม่รู้เนี่ย
เออ
บินโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยน่าจะตกใจ
นี่ ตกใจใช่เลือดปาก
ใช่ใช่ใช่ครับ โอ้เนี่ยครับผู้หนึ่งเมียหนึ่งแน่นอนครับ
น่าใช่เพราะคอกเดียวกันแม่ก็ฟัก
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกป่า
นี่ก็นกป่าครับ
ใช่
โอเคครับ
นี่มาจากเกล็ดแก้วเกล็ดแก้วฟักอยู่
เอานี่เกล็ดแก้วได้ลูกแล้วยังครับ
เนี่ยคอกแรกเนี่ย
เนี่ยนะ
นกสาวใช่นกสาว
เป็นตัวยัง
ชุดนั้นน่ะพี่ชุดนั้นน่ะที่ว่า
ชุดที่ผมมาเห็นอยู่ที่ว่าเข้าอยู่ที่ว่า
ใช่ใช่ใช่ฮะ
โอ้
เนี่ยเพิ่งจะนั่นเนี่ยมันเข้ากว่าจะเข้ากันได้ ต้องใช้เวลา
แต่ เพิ่งจะฟักครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้พี่แบ่งไหมครับนี่เกล็ดแก้วนี่
เกล็ดแก้วเนี่ยว่าไว้ใส่ทำแนวนะ
เอาไว้ทำแนวนะครับเผื่อให้ได้ลูกเยอะๆก่อน
ใช่ ว่า
โอ้สวยครับเกล็ดแก้วแบบหม้อใหม่ด้วยเนาะ โอเคครับนี่คู่นึงครับ
นี่ก็ฟักอยู่
คู่นี้ฟักอยู่เคยได้ลูกแล้วครับ
ได้ลูกแล้วลูกคนสองตัวที่นกเขาแขกฟักอยู่นะ
เหรอ
ครับ
อันนี้แบ่งเท่าไหร่ครับคู่อย่างเงี้ย
คู่นี้ก็ ราคา2,500พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
2,500นะครับ ก็คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เคยได้ลูกแล้วเอาไปก็คือได้ลูกชัวร์นะครับ
เพราะมันฟักอยู่
100% เพราะว่าฟักอยู่ครับ ได้ลูกแล้วโอเคครับนี่เป็นคู่แรกครับ ถ้าเข้ามาดูจะสะดวกกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ่ายไปก็ไม่รู้คู่ไหนเป็นคู่ไหนบ้าง
ใช่
อันนี้
เนี่ยลูกโทนลูกยังไม่เอาออก
โอ้นี่ก็ได้แล้วเหมือนกัน
ใช่
ไอตัวเอาตัวเมียหม้อใหม่เหรอครับ
หม้อใหม่ ตัวเมียหม้อใหม่
โอ้อันนี้ก็คือ ราคาคู่ละ 2,500เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับนี่นะครับคู่นี้สอง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แบ่งเหมือนกันครับคู่ละ2,500ครับ เนี่ยครับเอาไปได้ลูกแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
พอลูกมันอยู่นี่
เนี่ยครับลูก
โอเค
โทนออกมาแบบเสื้อกั๊กด้วยหรือเปล่า
เสือกัก
นี่คู่นึงครับ
นี่ด่า นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ยัง
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกันครับเท่ากันนะครับราคาเท่ากันนะครับ
ครับเท่ากัน
พ่อแม่พันธุ์เลยนะครับ2,500เหมือนกัน นี่เป็นคู่สองคู่สามนะ
ใช่ใช่คู่สอง
อันนี้คู่ที่สามตามนี้จะได้ง่าย ตามเบอร์นี้ดีกว่า ไม่ได้เบอร์ มีคู่สาม อันนี้คู่สี่ครับ
อันนี้คู่สอง
อันนี้คู่สองเนาะ อาจจะเอาตามรหัสนี้
บางทีผมจะเอาไอ้เขาแขกลูกตรงไหนให้มันฟักนะ
ครับนี่คู่สองอันนี้เป็นคู่สาม
คู่สาม
ตามเบอร์ครับนี่แหละ อันนี้ก็คือได้ลูกได้อะไรหมดแล้วครับ
ได้หมดแล้วฮะ
ครับ
ชุดนี้ได้ลูกหมด
เนี่ยครับ25เหมือนกันนะครับคู่ที่3ครับ ถ้าสนใจก็มาเอาตามเบอร์ที่ผมลงที่พี่ยศทำไว้นี่แหละครับ
อันนี้นกต่อ
อันนี้นกต่ออีกตัวหนึ่งครับ ส่วนนกต่อมีราคาตัวหนึ่งที่ว่า1,800มีตัวเดียวเนาะ
ครับผม
ส่วนที่เหลือเป็น1,500 โอเคครับ
1,500 นี่ก็พันนะ
เอาไปใช้ได้แน่นอนเล่นสายไฟเล่นอะไร
นี่ก็ลูกยังไม่ออกแม่ฟักแล้ว
อ๋อเนี่ยครับอันนี้ก็25เหมือนกันอันนี้เป็นคู่สี่เนาะพี่เนาะ
คู่สี่ฮะ
เอาคู่สี่ คู่ที่สี่ เอาคู่ที่ห้า
คู่ห้าคู่นี้
คู่ห้าคู่นี้ครับเอาส่วนที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับอันนี้คู่ที่ห้า
คู่นี้ซื้อมาหลายตังค์อยู่
คู่ที่ห้าครับโอ้โหสวยครับ
ทอง สวย
อันนี้คู่ที่ห้าอันนี้คู่ที่หก
นี่คู่ที่หก
อันนี้เป็นคู่ที่หกออกลูกเหมือนกันครับเนี่ย โอ้สวยครับ เนี่ยครับคู่ที่หก ส่วนคู่ที่เจ็ด
กำลังฟัก
กำลังฟักเหมือนกันครับ
ตัวผู้มันจะเหมือนคอมันค้าง
นี่คู่ที่เจ็ด นี่คู่ที่แปด
คู่ที่แปดมืดหน่อย
นี่มืดหน่อยครับ
ไอ้ตัวเมีย
ต้องมา
ตัว เป็นหลิวตัน ตัวล่างตัวเมียนะตัวเนี้ย
ตัวเมียนะครับ โอ้นี่ครับตัวเมียตัวนี้เป็นหลิวตัน
หลิวตัน แต่ตัวขาวน่ะสามกุก
โอ้ตัวนี้สามกุกตัวผู้สามกุก
ครับ ตัวผู้สามกุก
ตัวนี้เป็นหลิวตัน
หลิวตัน
โอ้นี่ก็ราคาเท่ากัน
ครับผม
2,500เหมือนกันนะครับคู่นี้ อันนี้คู่ที่แปด
ครับ
ส่วนนี้คู่ที่เก้า
นี่คู่ที่เก้าลูกยังไม่ยังออกขึ้นฟักอีกแล้ว
โอ้ลูกยังไม่ได้ออกขึ้นอีกแล้วไข่อีกแล้ว โอ้ลูกออกมาเกือบขาวหมดเลยนะครับเนี่ยครับ
ขาวหมด มันเคยมีด่างนะแต่มันชุดนี้ออกมาขาวทั้งคู่เลย
เลอ โอ้สวยครับคู่ที่เก้านะครับ
คู่ที่เก้า
อันนี้เป็นคู่ที่10
นี่คู่ที่10หม้อใหม่
โอ้นี่สวยครับ โอ้โห ไฮไลท์ครับคู่ที่10หม้อใหม่ครับ
สวย หม้อใหม่
เนี่ยครับกำลังฟักอยู่คู่ที่10 25เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ส่วนคู่ที่11อันไหนบ้างพี่ 11
ส่วนพวกนี้ก็ นกผมก็แยกมาจากกรงใหญ่
โอ
พอ้คู่
อันนี้แยกมาจากกรงใหญ่ครับ
ใช่ วิ่งออกมาจากนั้น
อันนี้ก็คือ
นี่ตัว600 600
เนี่ยนะครับตัวละ600นะครับ
ครับ นกมัน
เนี่ยครับโอเคเดี๋ยวชื่นชอบเอามันมีถึงคู่ที่11เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอาคู่ที่11เดี๋ยวตัดมาเป็นอันนี้ก่อนตัดมาเป็นลูกนกที่ว่าได้อายุได้อะไรแล้ว
อ่าใช่ใช่
โอเคครับ